Ass, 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 ass.
S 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 S.
Whoa, whoa. Oh my God. Stop. Now make that motherfucker hammer time like. Go stupid, go stupid, go stupid.
ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่บริษัท Perfect Topup นะชื่อก็ Perfect อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกท่านที่กำลังชม วิดีโอชุดนี้นะคะก็อยากจะรู้ว่าบริษัท Perfect Topup ของเรานั้นเนี่ยมีแผนธุรกิจหรือแผนการตลาดอย่างไรที่จะทำให้ทุกท่านนะคะที่เข้าสู่ธุรกิจ Perfect Topup ของเราเนี่ยรวยรวยได้อย่างไรนะคะอ่ะเรามาติดตามชมกันดูนะคะว่าแผนธุรกิจของบริษัท Perfect Topup ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคย สมัครบริษัทเครือข่ายมาหลายบริษัทแล้วนะคะหรือบางท่านที่ฟังวิดีโอชุดนี้อาจจะไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายนะคะบริษัท Perfect Topup ของเราเนี่ยเป็นบริษัทไม่ได้เป็นเครือข่ายแบบ เครือข่ายทั่วไปแต่บริษัทของเราธุรกิจของเราเป็นลักษณะธุรกิจแฟรนไชส์นะคะเราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์บริษัทของเราชื่อบริษัท Perfect นะคะ Perfect นะคะ Topup นะคะ Topup ถ้าพูดถึง Topup เนี่ยก็จะเกี่ยวในเรื่องของเอ่อธุรกิจโทรศัพท์หรือเติมเงินนั่นเองนะคะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ นะธุรกิจแฟรนไชส์ นะคะ ซึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่เราที่เราเปิดตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับเขาเรียกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แฟรนไชส์ของเราจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือกระเป๋าเขาเรียกกระเป๋า e-wallet นะคะ e-wallet นะคะกระเป๋า e-wallet ไอ้เจ้ากระเป๋า e-wallet เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะคะหลังจากที่เรามาเปิดแฟรนไชส์กับบริษัท Perfect Topup แล้วนะคะกระเป๋า e-wallet มีหน้าที่หนึ่งนะหนึ่งก็คือใส่เงินลงไปนะใส่เงิน ใส่เงินนะคะ โอนเงินเข้าไปในกระเป๋า e-wallet เพื่อทำอะไรคะเพื่อในการชำระ ค่าสาธารณูปโภคนะคะประโภคต่างๆนะคะประโภคต่างๆค่าสาธารณูปโภคต่างๆนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าจ่ายตั๋วเครื่องบินนะคะจองตั๋วรถไฟรถทัวร์ต่างๆเหล่านี้หรือแม้แต่บัตรทางด่วนนะคะบัตรเกมต่างๆนะคะอันนี้ก็ทุกคนนะคะทุกบ้านดิฉันเชื่อมั่นว่าต้องจ่ายอย่างน้อยคือค่าไฟ ค่าน้ำมีแน่ๆนะคะเพียงแต่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจเขาเรียกว่าเปลี่ยนรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับนะโอเคหลังจากนั้นนะคะข้อที่สอง ก็คือ สำหรับที่จะเติมเงินมือถือนะคะทุกท่านในห้องนี้มีมือถือมีมือถือกันทุกคนไหมคะ มีกันทุกคนเนาะนะบางคนอาจจะรายเดือนนะคะคนนี้อาจจะ เติมเงินนะคะรายเดือนบ้างเติมเงินบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือเติมเงินก็สามารถจ่ายผ่าน e-wallet ของเราได้นะคะอันนี้ก็คือชำระ นะชำระ ค่า โทรศัพท์นะโทรศัพท์ หรือเติมเงินพูดง่ายๆนะก็คือเติมเงินนั่นเองนะคะ ต่อไปกระเป๋า e-wallet ตรงนี้นะคะอันนี้สุดยอดมากๆเลยทุกครั้งหลังจากที่เราเปิดแฟรนไชส์เสร็จแล้วเราเริ่มไปขยายสาขาไปแนะนำเพื่อนแนะนำพ่อแม่พี่น้องของเราที่เรารู้จักทุกคนนะคะรายได้ตรงนี้เนี่ยบริษัทจะ ส่งเข้าไปเก็บไว้ในกระเป๋า e-wallet ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสามก็คือไว้นะคะสำหรับ นะคะรับรายได้ ทุกช่องทางนะคะทุกช่องทาง รับรายได้ทุกช่องทางนะคะอันนี้ก็หน้าที่ของกระเป๋า e-wallet นะคะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ทำธุรกรรมเกี่ยวกับกระเป๋า e-wallet หรือทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้บริษัทของเราก็จะมีแพ็กเกจให้ทุกท่านนะคะที่จะสามารถ เปิดแฟรนไชส์กับเราเราจะมีอยู่สองแพ็กเกจด้วยกันนะคะเรามีสองแพ็กเกจนะแพ็กเกจ แพ็กเกจนะคะแพ็กเกจ แฟรนไชส์ของเรานะมีอยู่สองแพ็กเกจนะคะสองแพ็กเกจ มีอยู่สองแพ็กเกจด้วยกันนะคะอ่ะแพ็กเกจที่หนึ่ง นะวันนี้ถ้าสมมติว่า ท่านเปิดแฟรนไชส์ของเราเปิดนะคะเปิดแฟรนไชส์นะคะเปิดหนึ่งสาขา นะเปิดหนึ่งสาขา หนึ่งสาขาใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเราจะมีคะแนนนะคะทุกสาขาอยู่ที่ สี่ร้อย พี วี นะทุกสาขาอยู่ที่ สี่ร้อย พี วี นะคะคะแนน สี่ร้อย พี วี เอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับเวลาเราไปขยายสาขานะคะเราก็จะรับรายได้จากการที่เราขยายสาขาเป็นรายได้กลับมาที่กระเป๋า e-wallet ของเรานะ ถ้าแพ็กเกจที่สองนะคะก็คือเปิดธุรกิจอยู่ที่สามสาขา ถ้าเราเปิดสามสาขานะคะ หนึ่งพันสองร้อย คูณสามเท่าไหร่เท่าไหร่คะ สามพันหกร้อย เนาะทีนี้เนื่องจากว่าเป็นสาขาของเราเองนะเราไม่จำเป็นที่จะโอนเข้าบริษัท สามพันหกร้อย นะคะบริษัทบอกว่าหักค่าคอมคืนกระเป๋าให้คุณเลยนะคะคุณก็จ่ายเข้าบริษัทแค่ สามพัน บาทนะ สามพัน บาทก็พอนะคะคุณก็จะมีคะแนน สี่ร้อย พี วี คูณด้วยสามสาขา นะคูณด้วยสามสาขาโอเคนะคะ เอาละทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราเปิดแฟรนไชส์แล้วนะคะสมมุติอันนี้ตัวคุณนะ ตัวคุณฟ้าเนาะอันนี้ตัวคุณฟ้าสมมติคุณฟ้านะคะคุณฟ้า หลังจากที่ฟังธุรกิจแฟรนไชส์ของเราแล้วเนี่ยเริ่มสมัครละนะสนใจที่จะไปเติมเงินนะคะคุณฟ้าสมัครหลังจากนั้นคุณฟ้าก็เริ่มไปแนะนำอ่าแนะนำนะคะ คนที่หนึ่งนะคนที่หนึ่ง ชื่อน้องอะไรคะ น้องปอ อ่าน้องปอคุณฟ้าเริ่มแนะนำน้องปอ นะคะ คุณฟ้ามีเพื่อนเยอะแนะนำใครดีน้องไหนครับ
ตั้มครับ
น้องตั้มนะน้องตั้ม นะแนะนำน้องตั้ม คุณฟ้าก็ไปแนะนำใครอีกคะคุณฟ้ามีเพื่อนอีกไหม ชื่ออะไรคะ
นาย
คุณนายอ่าชื่อคุณนายนะ อ่าเสร็จแล้วคุณฟ้าก็ไปแนะนำอ่ะคุณฝนและกันนะคะเป็นแบบนี้ทุกคนที่คุณฟ้าเนี่ยค่ะเป็นคนแนะนำเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปอคุณตั้มนะนายคุณนายหรือคุณฝนในเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าลูก นะเขาเรียกว่าลูก นะคะเรียกว่าลูก หลังจากนั้นปอมีเพื่อนไหมคะปอ มีใช่ไหมคะปอมีเพื่อนปอก็ไปแนะนำเพื่อน นะคะเป็นชั้นที่สอง นะนี่คือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งที่เราแนะนำเขาเรียกว่าลูกชั้นที่สองนะคะอันนี้เขาเรียกว่าหลาน ชั้นหลาน นะเรียกว่าชั้นหลาน หลานเขามีเพื่อนอีกไหม
มีค่ะ
มีทุกคนก็มีเพื่อนชั้นที่สองไปแนะนำต่อเป็นชั้นที่สามนะในเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าหลานแล้วก็เหลนค่ะเหลน อ่ะ ชั้นเหลน ชั้นเหลนไปแนะนำคนต่อเป็นชั้นที่สี่นะเป็นชั้นที่สี่ชั้นนี้เขาเรียกว่าโหลน นะคะลึกลงไปเป็นชั้นโหลน โหลนหรือชั้นที่สี่แนะนำคนต่อเป็นชั้นที่ห้าชั้นนี้เขาเรียกว่า ลือ นะชั้นลึกนะคะ ชั้นที่ห้าแนะนำคนต่อเป็นชั้นที่หก หรือแล้วก็ชั้นร่ำนะเขาเรียกว่าชั้นร่ำในเชิงธุรกิจนะคะแล้วก็ถ้าชั้นที่หกแนะนำลึกลงไปอีกเป็นชั้นที่เจ็ดนะชั้นนี้เขาเรียกว่าชั้นรวยอ่า เรามีชั้นรวยด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าคำว่าชั้นรวยเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยรวยได้จริงไหม นะคะอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะหลังจากที่คุณฟ้า สมัครแฟรนไชส์กับเราปุ๊บคุณฟ้าเริ่มแนะนำคุณปอคุณตั้มคุณนายหรือคุณฝน นะคะหลังจากที่เราไปขยายสาขาหรือไปแนะนำคุณฟ้าได้อะไรบ้างมาดูนะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะคุณฟ้าจะได้ ค่า ขยาย ขยายสาขานะคะค่าขยายสาขาบริษัทจ่ายค่าขยายสาขาลงมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลึกนะคะลึกเจ็ดชั้นนะลึกเท่ากับเจ็ดชั้นหรือเจ็ดชั้นลึกนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้บริษัทจ่ายมาที่ชั้นลูกนะชั้นลูกหรือชั้นที่หนึ่งนี่ นะคะชั้นที่หนึ่งหรือชั้นลูกนะคะ อ่าชั้นลูกชั้นลูกบริษัทจ่ายนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มาจากไหนมาจากทุกๆสี่ร้อยคะแนนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ สมัครปุ๊บทุกคนก็จะมีสี่ร้อย พี วี หรือสี่ร้อยคะแนนประจำตัวอยู่แล้วนะคะแบบนี้ นะคะสมัครปุ๊บนะคะก็จะมีสี่ร้อย พี วี เพราะว่า เราไม่ได้ให้สมัครเปล่าๆคุณต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทก็จะมีคะแนนสี่ร้อย สี่ร้อย ทุกคนทุกรหัสนะคะ อ่ะห้าสิบ พี วี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสี่ร้อย พี วี เท่ากับสองร้อยบาท นะ รับไปสองร้อยบาทแนะนำกี่คนก็คูณไปด้วยสองร้อยค่าแนะนำ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณฟ้าแนะนำมาตอนเอ่อแนะนำมาทั้งหมดสี่คนใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่คุณปอก็จะเอาสองร้อยคูณสี่ได้แน่ๆเท่าไหร่ ค่าแนะนำได้ละ
พันสอง แปดร้อย
แปดร้อยนะได้แปดร้อยบาทนะคะไอ้แปดร้อยบาทตรงนี้แหละค่ะบริษัทจะ คำนวณเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ในกระเป๋า e-wallet ตรงนี้ นะคะไปอยู่ในกระเป๋า e-wallet นะคะเพราะว่ากระเป๋า e-wallet มีหน้าที่ในการไว้สำหรับรับรายได้ทุกช่องทาง นะ หลังจากนั้นคุณปอแนะนำต่อเป็นชั้นที่สองของคุณฟ้านะคะบริษัทจ่ายชั้นที่สองหรือชั้นหลาน นะชั้นหลานเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคนละ สี่สิบ บาท นะคะ สองร้อยส่งให้คุณปอ สี่สิบ บาทส่งให้คุณฟ้า นะคะ ในชั้นที่สามชั้นที่สามหรือชั้นเหลนชั้นเหลน เหลนนะคะทุกคนที่สมัครคุณฟ้าจะรับไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคนละยี่สิบ บาท ในชั้นที่สี่นะในชั้นที่สี่ สี่คือชั้นโหลน โหลน โหลนบริษัทก็ยังจ่ายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือชั้นคนละยี่สิบ บาทนะคะยี่สิบ บาท ในชั้นที่ห้า ชั้นลื้อนะคะ หรือ อ่าชั้นที่ห้าบริษัทยังจ่ายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคนละยี่สิบ บาทนะยี่สิบ บาทนะคะในชั้นที่ห้าแล้วก็ชั้นที่หกนะชั้นที่หกชั้นที่หกนะคะชั้นร่ำนะบริษัทยังจ่ายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคนละยี่สิบ บาทโอเคนะคะทีนี้มาดูนะคะว่าชั้นรวยดิฉันย้ำนะคะว่าชั้นนี้คือชั้นรวยซึ่งชั้นนี้จะมีคนมหาศาลมากนะคะชั้นรวยบริษัทบอกว่าจ่ายไปเลยนะชั้นรวยเพราะอยากให้คุณรวยจริงๆนะคะจ่ายลึกตรงนี้ตรงนี้นะคะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคนละแปดสิบ บาท รวมทั้งหมดเจ็ดชั้นลึกนะคะบริษัทจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เฉพาะค่าขยายสาขา หรือค่าแนะนำ อ่ะโอเคนะคะเราได้ค่าขยายสาขาหรือค่าแนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจเขาเรียกธุรกิจ binary นะคะ binary เพราะฉะนั้นคำว่า binary จึงมี ข้างซ้ายและข้างขวานะมีซ้ายและมีขวานะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณฟ้าหาคนมาได้แล้วนะคนที่หนึ่งลงข้างซ้ายนี่คุณฟ้านะคะ หามาได้คนที่หนึ่งนะคนที่หนึ่งคุณปอนะคุณปออยู่ข้างซ้ายนะคะ คุณปอสมัครปุ๊บอยู่ข้างซ้าย ค่าแนะนำรับไปละสองร้อยบาท คุณตั้มสมัครเป็นคนที่สองลงข้างขวาแบบนี้ ค่าสมัครก็รับสองร้อยบาทนะคะ ทีนี้ปอกับตั้ม ก็มาจับคู่นะมีคู่แล้วมีคู่แล้วนะคะก็มาจับคู่จ่ายนะจับคู่จ่าย นะจ่ายจับคู่จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นในข้อที่สองเนี่ยบริษัทบอกว่าจ่ายค่า นะจ่ายค่าข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือจ่ายค่า จับคู่นะคะจับคู่ หรือ หรือนะคะ weak strong นะ weak strong นะคะ weak บริษัทจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ strong จ่ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจับคู่ อ่ะมาดูตรงนี้นะคะจับคู่ก็คือเมื่อปอกับตั้มนะมีคู่ละก็จับคู่จ่ายนะคะปอแนะนำคนก็ลงซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาทุกคนที่หาคนมาได้นะคะก็จะมีลงซ้ายลงขวาแบบนี้ ลงซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวา นะคะ เพราะฉะนั้น แผนธุรกิจไบนารี่แบบนี้เนี่ยเวลาคนหามาได้ใครหามาได้ก็ลงซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาทำให้องค์กรตรงนี้ค่ะโตเร็ว นะองค์กรตรงนี้ก็จะโตเร็วมากบริษัทจึงมี limit ในการจ่ายนะจ่าย weak strong นะคะ นะคะ weak แล้วก็ strong นะคะ weak แปลว่าอะไร weak แปลว่าคะแนนที่น้อยกว่าหรือขาอ่อนนะคะ strong ก็คือคะแนนที่มากกว่าหรือขาแข็งนั่นเองนะคะสมมุตินะคะคุณฟ้าในฝั่งของคุณปอเนี่ยปอซึ่งเป็นลูกฝั่งซ้าย ตั้มเป็นลูกฝั่งขวา สมมุติวันนี้นะคะสายของปอทั้งวันนะมีคะแนนมาที่ สองหมื่น สองหมื่น พี วี นะคะ พี วี ฝั่งคุณตั้มมีมาที่ สามหมื่น พี วี แบบนี้ นะคะอ่าเรามาดูนะคะแสดงว่าคุณฟ้าเนี่ยมีซ้ายกับขวาที่ไม่เท่ากัน เมื่อไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยบริษัทมีอย่างนี้ค่ะว่ากติกาสำหรับคนที่เปิดเนี่ยค่ะหนึ่งสาขานะคะเปิดหนึ่งสาขา คนที่เปิดนะคะเปิดธุรกิจหนึ่งสาขา หนึ่งสาขาบริษัทจะ จ่าย weak หรือ strong หรือการจับคู่นะคะบริษัทจ่ายอยู่ที่สามสิบหกคู่ ต่อวัน หรือนะหรือถ้าคิดเป็น พี วี นะคะคิดเป็น พี วี เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย พี วี นะคะสำหรับคนที่เปิดหนึ่งสาขา ถ้าคิดเป็นเงินเท่ากับสาขาละ เจ็ดพันสองร้อย บาทแบบนี้ นะแบบนี้ แต่ถ้าคนไหนเปิดสามสาขานะคะเปิดทั้งหมดสามสาขานะสาขา บริษัทจะจ่ายลงมาลึกอีกนะคะเป็นสี่สิบสี่คู่ ต่อวัน ต่อสาขา นะคะต่อวันต่อสาขานะคะหรือคิดเป็น พี วี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย พี วี นะ ต่อสาขา นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินก็ แปดพันแปดร้อย บาทต่อสาขา ต่อวันด้วย ต่อวันแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณฟ้าเปิดสามสาขา ก็เอา แปดพันแปดร้อย คูณด้วยสามสาขา เป็นเงินเท่าไหร่คะ ประมาณ สองหมื่นหกพัน เฉพาะข้อนี้ข้อเดียวหรือข้อจับคู่ วันละ สองหมื่นหกพัน คูณ สามสิบ วันได้เท่าไหร่คะ เจ็ดแสนสี่เศษเศษ พอใช้ไหมคะคุณฟ้า
พอค่ะ
ยังไม่พอเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าค่าแนะนำเนี่ยนะคะ ได้อีกเจ็ดชั้นลึก อันนี้เฉพาะค่า จับคู่เท่านั้น เจ็ดแสนสี่ ก็ใช้แบบประหยัดนิดนึงนะ นะคะ โอเค ข้อหนึ่ง ข้อสอง ไปเรียบร้อยละ มาดูข้อที่สามนะคะ มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามนะ เป็นรายได้ เป็นเขาเรียก พูดภาษาชาวบ้านก็เรียก matching นะคะ matching
ค่าบริหาร
นะ ค่าบริหารนะคะ ค่า matching ค่า matching บริษัทจ่ายลงมานะคะ ถึงห้าชั้น ถึงห้าชั้น รายได้จาก matching มาจากไหน รายได้จาก matching ก็มาจากลูกของเรา อย่างเช่นคุณฟ้าแนะนำคุณปอ คุณปอเขาก็มีการจับคู่ของเขา นะคะ คุณตั้มก็จะมีการจับคู่ของคุณตั้ม รายได้จาก matching ก็คือคุณฟ้าก็มีหน้าที่ในการบริหารคุณปอกับคุณตั้มเนี่ยค่ะ ให้มีซ้ายมีขวา ให้เขาสามารถจับคู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรายได้จากการจับคู่อย่างเช่นคุณปอสามารถจับคู่ต่อวัน แปดพันแปดร้อย บาท นะคะ แปดพันแปดร้อย บาท ก็เอา เอ่อ ข้อ เอ่อ ชั้นที่หนึ่งนะคะ คุณปอกับคุณตั้ม ซึ่งเป็นลูกชั้นที่หนึ่งเนี่ย หรือชั้นลูกนะคะ บริษัทจ่ายที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากไหน ถ้าวันนี้คุณปอมีรายได้ แปดพันแปดร้อย ก็เอาคูณด้วย แปดพันแปดร้อย บาท แบบนี้ นะคะ ถ้าเป็นลูก คุณตั้มก็เป็นลูก คุณตั้มมีรายได้ แปดพันแปดร้อย บาท ก็เอา แปดพันแปดร้อย บาท คูณด้วย สองจุดห้า ให้ใคร ให้คุณฟ้า นะ ในชั้นที่สองนะคะ หรือชั้นหลาน หลาน หลานมีมากกว่าลูกไหมคะ หลานมีมากกว่าลูก เพราะฉะนั้นชั้นหลานบริษัทให้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ หลานมีรายได้เท่าไหร่ สมมุติหลานมีรายได้ที่ แปดพันแปดร้อย ก็เอา แปดพันแปดร้อย คูณ
สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณฟ้า ในชั้นที่สามนะคะหลานแล้วก็เหลนในชั้นเหลนชั้นนี้บริษัทให้ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเหลนมีรายได้ แปดพันแปดร้อย ก็เอา แปดพันแปดร้อย คูณไปด้วย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณฟ้าอีกนะคะ ชั้นที่สี่ค่ะเหลนแล้วก็โหลน โหลนมีรายได้จับคู่เท่าไหร่นะคะรับไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเหลนมีรายได้ แปดพันแปดร้อย ก็เอา แปดพันแปดร้อย คูณด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะมาดูชั้นที่ห้านะคะซึ่งแน่นอนค่ะชั้นลื้อนะคะชั้นลื้อ ลื้อ นะคะย่อมมีมากกว่าโหลน บริษัทให้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือนะคะ แปดพันแปดร้อย ถ้าเขาได้สูงสุด แปดพันแปดร้อย คูณเข้าไปเลยค่ะ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ จะสังเกตว่าแผนธุรกิจของเราไม่ว่าจะเป็นค่าขยายสาขา นะคะเจ็ดชั้นลึก รายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในชั้นที่เจ็ด การจับคู่นะคะถ้าคุณเปิดหนึ่งรหัสบริษัท ให้คุณจับคู่หรือจ่ายต่อวันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย แต่ถ้าคุณเปิดสามสาขาคุณก็สามารถรับรายได้ แปดพันแปดร้อย ต่อสาขานะคะ คูณสามสาขาเข้าไปนะคะคูณสามสาขาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท นะถ้าคุณคูณด้วยสามสิบวัน คุณจะได้อยู่ที่เฉพาะข้อนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น เศษเศษเศษเท่าไหร่อย่าไปนึกมันนะคะ เอาจับเป็นว่าประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น ต่อวัน ย้ำนะคะต่อวันนะ แล้วคุณยังมีรายได้จาก แมทชิ่งนะคะลองเอา เจ็ดแสนสี่หมื่น นะคะมาคูณด้วย อีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาคูณด้วยจำนวนคนที่คุณมีอยู่ใต้องค์กรของคุณ นะคะไม่อยากคิดค่ะมันมันเยอะมากมหาศาลเหลือเกิน นะอันนี้ก็เป็นรายได้จากการที่เราขยายสาขา หลังจากนั้นนะคะทุกคนมีมือถือใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเติมเงินอ่ะเราลองมาดูนะคะ เติมเงินมือถือในเมืองไทยก็มีอยู่สี่ค่ายหลักๆนะสี่ค่ายนะคะก็คือค่าย เอ ไอ เอส ค่าย ดี แท็ก ค่าย True True Move นะคะเอา True Move H ด้วยด้วยกันนะคะสองค่ายนี้เอาเป็นตระกูล True แล้วกันนะ ถ้าเป็น เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก ทุกๆหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกๆหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อย บาทบริษัทถ้าเป็นค่าย เอ เอส กับ ดี แท็ก บริษัทจ่าย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือทุก หนึ่งร้อย บาทท่านรับ สามสิบ สตางค์ นะ สามสิบ สตางค์ ศูนย์จุดสาม นะคะ แต่ถ้าเป็นตระกูล ทู รับไปเลย ศูนย์จุดหก หรือ หกสิบ สตางค์ต่อ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถามว่าวันนี้เนี่ยนะคนหนึ่งคนแม้แต่นักศึกษานักเรียนนักศึกษาแล้วกัน นะ ต่อเดือนเติมเงินเท่าไหร่คะ ประมาณค่าเฉลี่ย สามร้อย ขั้นต่ำ นะ สามร้อย ขั้นต่ำ ลองนึกภาพนะว่าคูณเข้าไป ในระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดวันนี้เรามีองค์กรของเรานะ เป็นหมื่นคน เป็นแสนคน เป็นล้านคนในอนาคต นะ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะนึกถึงนะว่ารายได้ตรงนี้มันมหาศาลอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นตระกูล เอ เอส กับ ดี แท็ก เราจ่าย จนถึงชั้นนี่ค่ะ ชั้นรวยเลย ชั้นที่เจ็ด นะ จ่ายไปถึงชั้นรวย หรือเจ็ดชั้นลึกนะ เจ็ดชั้น นะ เจ็ดชั้นนะคะ ถ้าเป็นตระกูล ทู ชั้นที่หนึ่งเราจ่าย ศูนย์จุดหก แต่ถ้า ถ้าเป็นชั้นที่สองเราจ่ายที่ ศูนย์จุดสาม ลึกลงมาถึง สิบเอ็ด ชั้นนะ นะคะ สิบเอ็ด ชั้น แต่ถ้าเป็นชั้น สิบสอง นะคะ เราจ่าย เราจ่ายที่ ศูนย์จุดหก เปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นนะ ตอนนี้นะคะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบัตรเครดิต ค่าจองตั๋วต่างๆ นะ เอายกตัวอย่างค่าไฟก่อนแล้วกัน ค่าไฟสมมุติเราไปจ่ายที่เซเว่น เราต้องเสียค่าธรรมเนียมไหม เสียใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราไปจ่ายที่เซเว่นเนี่ย ค่าธรรมเนียมที่เราจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือน เราไม่ได้เงินคืน แต่วันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนมา ซื้อระบบแฟรนไชส์ของเรา ทุกครั้งนะคะ คนที่คุณแนะนำ ตั้งแต่ลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวย เมื่อไหร่เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิต ค่ารถยนต์ทุกอย่างนะคะ ค่าสาธารณูปโภคทุกอย่าง รายได้จาก ที่เขาจ่ายค่าธรรมเนียม บริษัทจะเปลี่ยนให้มาเป็นรายได้ของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นค่าไฟ เราก็ได้ ศูนย์จุดสาม ขั้นต่ำคือ เจ็ด ชั้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าในระยะยาวนะคะ วันนี้บริษัท Perfect Topup ของเรากำลังที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไทยนะคะ จากการที่เราจ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เปลี่ยนให้มาเป็นรายรับโดยการผ่าน แฟรนไชส์ของเราหรือแฟรนไชส์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่ากระเป๋า e-wallet นะคะ ค่าสถิติของประเทศไทยเนี่ยนะคะ คนที่ใช้มือถือนะคะระบบเติมเงินนะคะ มือถือระบบเติมเงิน มือถือระบบเติมเงินนะเติมเงิน ซึ่งหมายเลขที่คนไทยใช้กันนะคะมีทั้งหมดเจ็ดสิบล้านเลขหมาย นะ อีกสิบล้านเลขหมายจะเป็นรายเดือน รายเดือนแบบนี้ ทุกท่านลองนึกดูสิคะว่า เอาแค่สักหนึ่งล้านเลขหมาย นะคะที่อยู่ใต้องค์กรของคุณที่เป็นชั้นลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยเนี่ย ในอนาคตท่านลองนึกนะคะหนึ่งล้านเลขหมายแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดสาม แบบนี้ค่ะและลึกลงไปเจ็ดชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ท่านจะมีรายได้มหาศาลอย่างไร อยากให้คนที่ชม วิดีโอชุดนี้นะคะ ถ้ายังไม่เคลียร์หรือไม่เข้าใจเปิดซ้ำค่ะ และถ้ายังไม่เข้าใจติดต่อกับเราสิคะบริษัท Perfect Topup บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ ร่มเกล้านะถ้าใครรู้จักเคหะร่มเกล้านะคะหรือสน.ร่มเกล้าก็ท่านก็จะมาถึง บริษัทของเรานะคะหรือ